เช้านี้อากาศดี ตอนนี้ช่วงเวลานี้คือ 16 องศาค่ะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานตอนบ่ายๆ วันนี้แดดออกค่ะ แดดแต่เช้าเลย แต่ว่าแดดยังไม่แรงนะคะ พาชมบรรยากาศ ผักสวนครัวค่ะ เนี่ยได้แกงสองรอบแล้ว ใบแมงลัก หรือว่าผัก อีตู ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ จะพาชมอัปเดตองุ่นนะคะ องุ่นซึ่ง คลิปแรกๆที่ถ่ายไปยังเขียวๆ แต่มาวันนี้เริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หวานมาก นี่ค่ะ บางอันก็จะดำๆ บางอันก็ยังเขียวอยู่ ซึ่งตรงนี้คือ โรงเก็บของนะคะ ปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นบนหลังคาโรงเก็บของค่ะ เสียดายตอนแรกตั้งใจว่าจะ เอาไปดองสักหน่อย พอดีช่วงที่มันยังเขียวอยู่ช่วงนั้นก็พอดียุ่งเรื่องคุณย่าอยู่นะคะ ที่ว่าคุณย่าไม่สบาย แล้วตรงนี้คือโหระพาค่ะ ปีนี้ปลูกไม่รู้ที่อื่นไม่รู้ยังไงนะ แต่ว่าที่นี่ปลูกยากมากปีนี้ โหระพาได้แค่ไม่กี่ต้น ทั้งที่ซื้อเม็ดมาเพาะ กี่ซองสองซองมั้ง ได้แบ่งเพื่อนบ้านไปแค่ไม่กี่ต้น โหระพา ขึ้นแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วมันหนาวแล้วมาเจอร้อนแล้วมันก็ตาย ไอ้แมงลักก็ได้แค่ไม่กี่ต้นปีนี้ลำบากมากเพราะ ขึ้นมาแต่ว่าไม่รอดเพราะเวลา ร้อนมันก็ขึ้นมาแล้วก็ตาย อันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ การทดลองปลูกปีแรกไม่รู้ว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินค่ะ อันนี้เอาหัวมาจากเมืองไทยลองดู เพาะใส่กระถาง <laughs> ก็ประมาณนี้ ดูทดลองดูว่าจะได้กินไหม ถ้าได้กินก็ปีหน้าจัดหนักจัดเต็มค่ะ อันนี้คือพริก พริกค่ะ พริก ครั้งแรกของการปลูกพริก เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยไม่ชอบปลูกพริก เนี่ย ไม่รู้จะ ทันหน้าหนาวจะก่อนจะได้กินไหม ไม่ได้กินก็ปล่อยเนาะทดลอง กำลังออกดอกค่ะกำลังติดดอก อันนี้คือต้นหอมแต่ว่าหอมนี่ปลูกง่ายค่ะ ได้เก็บ ไปแล้วตั้ง ได้เก็บหัวไว้แล้วตั้งสามรอบ ที่เอาลงดินก็มีค่ะช่วงหนาวหนาวอยู่นะเพราะว่าหอมนะ ปลูกไว้เขาจะไม่ตายถึงหิมะมา เขาก็จะไม่ตายพอหิมะหมดเขาก็จะขึ้นมาใหม่ ถ้าหัวเขายังอยู่ใต้ดินน่ะ หอมน่ะปลูกง่าย แล้วได้เก็บดอง เก็บไปดองทำ หอมดองทำ ส้มผัก อร่อย ชอบมาก โอ้ยปลาขึ้นมาแล้วยังไม่ได้เอาอาหารให้ปลา แต่กบยังไม่ขึ้นโอ้คงจะมองไม่เห็น นะคะ ที่กระดุกกระดิกอยู่นั่นน่ะคือปลา ยังไม่ได้เอาอาหารมาหว่านให้เลย ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไร ประมาณ20กว่าตัว อันนี้ก็ไม่ตายนะคะปลาพอหน้าหนาวมาเขาก็จะแทรกซ่อน จะแอบไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่ขึ้นมากินอาหารนะถ้าหน้าหนาวน่ะ ถ้าหิมะมาก็เราก็เอาผ้า พลาสติกนะคะมาคลุม พอหน้าร้อนก็เห็นเขาโผล่มาอีก ไอตอนแรกก็ไม่เข้าใจคิดว่าเขาตายหมด โอเคค่ะคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้แหละ หา <laughs> ถ่ายข้างๆบ้านตอนนี้คุณย่ายังไม่ตื่นค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ